สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูช่างเบลทำการจับเซี้ยมเสารั้วกำแพงหลังบ้านนะครับ เป็นงานจับเซี้ยมเสานะครับ เพื่อที่เราจะจับเซี้ยมก่อนทำการฉาบนะครับ ช่างเบลก็ทำการล้างสามเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาสามเหลี่ยมมาทาบส่วนที่เราโบกปูนตรงที่เราจะทำเซี้ยมเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเกาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการโบกปูนเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำต้องใส่เพื่อที่จะให้ได้แนวดิ่งนะครับ พอได้ระดับน้ำเสร็จแล้วก็ทำการโบกปูนนะครับ หรือว่ารีดให้เข้ากับตัวสามเหลี่ยมนะครับ พอรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครบกระบวนการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำการรูดตัวสามเหลี่ยมออกนะครับ การรูดก็เราก็จะรูดออกด้านข้างเฉียงขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้ได้คมของเซี้ยมนะครับ เพื่อที่จะทำการฉาบในลำดับต่อไปนะครับ เรามาดูช่างเบลทำการรีดเซี้ยมนะครับ นี่นะครับ รีด เราก็ทำการรีดเฉียงขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นฝีมือการจับเซี้ยมของช่างเบลนะครับ ฝากกดติดตามกดติดตามปูนให้กับผมและช่างเบล และทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ นี่เป็นงานจับเซี้ยมของทีมงานของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ